บางครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจคนก็ไม่อาจบอกเล่าเป็นคำพูดได้ แต่เสียงของความเงียบในจิตใจนั้นมันดังมากกว่าที่คิด มาเปิดใจฟังความจริงที่ถูกซ่อนไว้ และเข้าใจความมืดดำของมนุษย์ ผ่านเรื่องเล่าของชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิด สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการกระจกซ่อนเงา กระผมทีทัศน์ คนดีคนเดิม พร้อมนำเรื่องราวเกี่ยวกับความมืดดำในจิตใจของมนุษย์ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเล่าให้ฟัง EP ห้า ใครบางคนในที่แห่งนี้ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือ มีแม่ค้าขายข้าวแกงคนหนึ่งที่หลายๆ คนเอ่ยปากชม เอกลักษณ์ของเธอคือการสวมผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้เป็นประจำ ป้านีเป็นแม่ค้าวัย หกสิบ กว่าปี รูปร่างผอมบาง ผมซอยสั้น มีผมหงอกแซมประปราย เธอย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนี้ได้สองปีกว่าแล้ว ทุกคนรับรู้ว่าป้านีไม่มีลูก ส่วนสามีของเธอก็เสียไปก่อนที่จะย้ายมาที่นี่ และป้านีทำใจอยู่ที่เดิมไม่ได้ จึงย้ายจากบ้านเกิดมาอยู่คนเดียว ในทุกเช้า ป้านีจะลุกตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่เพื่อทำกับข้าวไปขายที่ตลาด และทำขนมไทยเล็กๆ น้อยๆสำหรับแถมให้ลูกค้าด้วย อาหารของเธอมีหลายอย่าง ทั้งแกงเผ็ด แกงจืด ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อาหารกับขนมร้านนี้อร่อย สด ใหม่ สะอาด และราคาถูก ร้านของป้านีจึงขายหมดก่อนเพื่อนทุกวัน ป้านีมักจะยิ้มแย้มอยู่เสมอ แม้จะรู้ว่ามีแม่ค้าบางคนที่แอบนินทาก็ตาม แต่ป้านีก็ไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใครเลย บางครั้งมีเด็กๆเดินผ่านร้าน ป้านีก็มักจะหยิบยื่นขนมไทยให้ โดยไม่เคยเก็บเงินเลยสักครั้ง และอาจจะด้วยความมีน้ำใจนี้ ก็เลยทำให้ป้านีปรับตัวอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้ไม่ยากนัก เช้าวันต่อมา มีนายตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่ง เข้ามายังหมู่บ้าน เขาแต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป แล้วหยิบรูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาจากกระเป๋าเสื้อ แล้วเดินมาถามหากับชาวบ้าน จนกระทั่งมาถึงร้านของป้านีที่กำลังตักแกงถุงสุดท้ายอยู่ เขาหยุดรอจนลูกค้ากลับไป แล้วเขาก็เดินตรงเข้าไปที่ร้าน สวัสดีครับคุณป้า ขอรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมครับ สิบตำรวจโทธนินเอ่ยปากพร้อมยกมือไหว้ สวัสดีจ๊ะ มีอะไรให้ป้าช่วยเหรอพ่อหนุ่ม ป้านีหันมายิ้มด้วยไมตรี พร้อมยกมือรับไหว้ คุณป้าเคยเห็นผู้หญิงในรูปไหมครับ สิบตำรวจโทธนินส่งรูปให้ดู ในภาพนั้นปรากฏภาพหญิงวัยกลางคน รูปร่างอ้วน เกล้าผมมวย เอ ป้าไม่คุ้นหน้าเลยพ่อหนุ่ม ใครกันเหรอจ๊ะ ป้านีตอบพลางส่งรูปคืน ญาติผมนะครับ เขาหายตัวออกจากบ้านมานานแล้ว ไม่รู้จะไปตามที่ไหน ก็เลยลองมาตามหาตามหมู่บ้านเล็กๆดู สิบตำรวจโทธนินตอบ ขอให้เจอเร็วๆนะจ๊ะ เอาขนมนี่ไปกินนะพ่อหนุ่ม ป้าทำเองจ้ะ ป้านีหยิบข้าวเหนียวสังขยาใส่มือตำรวจหนุ่มไปสองห่อ ขอบคุณครับคุณป้า สิบตำรวจโทธนินยกมือไหว้ขอบคุณ งั้นป้าขอเก็บของก่อนกลับก่อนนะจ๊ะ วันนี้ป้าขายหมดแล้ว พูดแล้วป้านีก็หันไปเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่วางอยู่ขึ้นรถเข็น ให้ผมช่วยนะครับ สิบตำรวจโทแสดงความเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เป็นไร บ้านป้าอยู่แถวนี้เองจ้ะ ป้านีปฏิเสธ แต่ก็ยังช้ากว่ามือของสิบตำรวจโทธนิน ไม่เป็นไรเหมือนกันครับ ผมช่วยเอง คุณป้านำผมไปเลยครับ งั้นตามป้ามาทางนี้จ้ะ ป้านียิ้มแล้วพาสิบตำรวจโทธนิน เดินลัดไปยังทางกลับบ้าน ในเวลาไม่ถึงสิบนาที ทั้งสองคนก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง หน้าบ้านมีแคร่ไม้เก่าที่ป้านีเอาไว้นั่งพักรับลม นั่งก่อนสิพ่อหนุ่ม เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้นะจ๊ะ วันนี้อากาศร้อนหน่อย ดื่มน้ำเย็นๆจะได้ชื่นใจ ป้านีพูดแล้วเดินเข้าบ้านไป ขอบคุณครับ สิบตำรวจโทธนินรับขันน้ำมาดื่ม พ่อหนุ่มมาตามหาญาติอย่างเดียวเหรอจ๊ะ ป้านีถาม มาตามด้วยมาเที่ยวด้วยครับ ถ้าเที่ยวที่หมู่บ้านนี้แค่วันเดียวก็มีเวลาเหลือเฟือ เพราะเป็นหมู่บ้านเล็กจ้ะ แล้วพ่อหนุ่มพักที่ไหนจ๊ะ ผมพักในเมืองครับ แล้วนี่อยู่กี่วันกันจ๊ะ ผมจองห้องในเมืองไว้สามคืนครับ ถ้าป้าบอกว่าเวลาเหลือ ผมอาจจะไปที่อื่นต่อ พ่อหนุ่มโบกรถโดยสารเข้ามาที่หมู่บ้านนี้เหรอจ๊ะ เปล่าครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาน่ะ แล้วคุณป้าอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับ ใช่จ้ะ ป้าอยู่คนเดียว สามีของป้าเสียไปแล้ว ขอโทษที่ถามนะครับ สิบตำรวจโทธนินรีบขอโทษ หลังเห็นป้านีทำหน้าเศร้า ไม่เป็นไรจ้ะ แต่นั่นฝนตั้งเขามาแล้ว พ่อหนุ่มรีบกลับดีกว่านะจ๊ะ ถนนแถวนี้ก็ลื่นด้วย ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนฝนตกมันอันตราย ป้านีเงยหน้ามองฟ้าที่เริ่มมืดครึ้ม จริงด้วย งั้นคุณป้าพักเถอะครับ ผมขอตัว สวัสดีครับ สิบตำรวจโทธนินเห็นตาม เขายกมือไหว้ โชคดีพ่อหนุ่ม ขับขี่ปลอดภัยนะจ๊ะ ป้านีรับไหว้พร้อมอวยพร สิบตำรวจโทธนินเดินกลับมาทางเดิม ฝนที่ตั้งเขาเมื่อครู่เริ่มตกลงมาเบาๆ เขารีบวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจว่าจะขี่รถกลับ แต่ก็มีเสียงเรียกของใครคนหนึ่งดังขึ้น พ่อหนุ่มหยุดก่อน สิบตำรวจโทธนินหันไปตามเสียง ก็พบว่ามีผู้หญิงรูปร่างอ้วนคนหนึ่ง ยืนกวักมืออยู่บนชายคาบ้านด้านหน้า สวัสดีครับ เขายกมือไหว้แล้วหยุดวิ่ง เข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาหลบฝนที่นี่ก่อนจ้ะ หญิงวัยกลางคนออกปากเชื้อเชิญ สิบตำรวจโทนินเข็นมอเตอร์ไซค์ไปหลบฝนตามเสียงเรียก ขอบคุณครับ เขาเอามือเสยผมที่เปียก พ่อหนุ่มมาเที่ยวเหรอจ๊ะ ป้านวลเอ่ยถามพลางหยิบผ้าขนหนูมาให้ตำรวจหนุ่มเช็ดผม ครับ คุณป้า สิบตำรวจโทธนินที่หันไปมองป้านวลอย่างเต็มตาถึงกับอ้าปากค้าง เป็นอะไรไปจ๊ะ ป้านวลถามด้วยความสงสัย เออ คุณป้าเคยเห็นคนในรูปนี้ไหมครับ สิบตำรวจโทนินตัดสินใจหยิบรูปผู้หญิงในกระเป๋าขึ้นมาส่งให้ป้านวลดู ไม่เคยเห็นเลยจ้ะ ป้านวลตอบแล้วรีบส่งรูปคืนให้ตำรวจหนุ่ม แน่ใจเหรอครับ สิบตำรวจโทนินถามย้ำ เพราะเขามั่นใจว่าเห็นป้านวลมีอาการตกใจเล็กน้อย จ้ะ ป้านวลตอบ นั่นใครน่ะ เสียงของชายวัยกลางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ลุงแช่มสามีของป้านวลนั่นเอง อ๋อ พ่อหนุ่มคนนี้เขามาเที่ยว ฉันเห็นว่าฝนกำลังจะตกหนัก เลยเรียกเขาเข้ามาพักก่อน อ้าว แล้วพ่อหนุ่มกินอะไรมาหรือยังล่ะ สวัสดีครับคุณลุง ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่ผมมีข้าวเหนียวสังขยาอยู่สองห่อ แบ่งกันไหมครับ ว่าแล้วสิบตำรวจโทนินก็หยิบสิ่งที่เขาพูดขึ้นมา สองสามีภรรยาส่ายหัว เมื่อความอิ่มเข้าครอบงำ สิบตำรวจโทธนินจึงพิงหลังเข้ากับข้างฝา ป้านวลที่เห็นอย่างนั้นก็นำหมอนกับผ้าห่มมาให้ เพราะเห็นว่าตำรวจหนุ่มน่าจะทั้งง่วงและหนาว เขากล่าวขอบคุณด้วยรอยยิ้ม เพียงครู่เดียวเขาก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความฝันท่ามกลางบรรยากาศฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ สิบตำรวจโทธนินตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ สายฝนซาลงจนเกือบจะหยุดแล้ว เขาหันไปมองรอบๆตัวก็ไม่พบใคร เพียงแต่ได้ยินแต่เสียงคุยกันเบาๆ ลอดออกมาจากในห้อง สิบตำรวจโทธนินค่อยๆเดินย่องไปยังต้นเสียง พี่แช่ม ฉันจะทำยังไงดี เสียงป้านวลถามเบาเหมือนกระซิบ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวค่อยๆช่วยกันคิด ลุงแช่มตอบ ฉันกลัวจังเลยพี่ ถ้าเขารู้ว่า โอ้ย ไม่ทันจะรู้ว่าป้านวลกลัวอะไร สิบตำรวจโทธนินก็ดันสะดุดเข้ากับสิ่งของบนพื้น เสียงพูดคุยเงียบลง ตามมาด้วยเสียงเปิดประตู พ่อหนุ่มเป็นอะไรไหม ลุงแช่มถามด้วยความเป็นห่วง โชคดีที่สิบตำรวจโทธนินยังเดินไปไม่ถึงที่หมายที่ตั้งใจไว้ ผมกำลังจะลุกยืน แล้วมันสะดุดอะไรไม่รู้ครับ เจ็บมากไหมพ่อหนุ่ม เดี๋ยวป้าไปเอายามาทาให้นะ ไม่เป็นไรครับคุณป้า ผมไม่ได้เจ็บอะไรมากหรอกครับ นี่ฝนก็หยุดแล้ว ผมคิดว่ากลับเลยดีกว่า อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนสิพ่อหนุ่ม ลุงแช่มเอ่ยปาก ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมเกรงใจ สิบตำรวจโทธนินตอบยิ้มยิ้ม กว่าจะกลับไปถึงที่พักก็ต้องใช้เวลา ตลาดในจังหวัดนี้ส่วนใหญ่ปิดเร็ว กินข้าวด้วยกันที่นี่แหละ ไม่ต้องเกรงใจนะ ป้านวลพูดแล้วก็เรียบลุกไปทำกับข้าว มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ สิบตำรวจธนินไม่อยากนั่งเฉยๆ จึงเดินตามไปช่วยในครัว งั้นยกจานกับช้อนส้อมตรงนั้นออกไปนั่งรอแล้วกันจ้ะ ป้านวลบอก พลางหยิบวัตถุดิบ ที่แน่ๆ เขาเห็นว่ามือป้านวลสั่นอีกแล้ว คุณลุงอยู่ที่นี่มานานแล้วเหรอครับ สิบตำรวจธนินเอ่ยปากถาม ลุงอยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว พ่อแม่ของลุงเป็นคนที่นี่ แล้วลุงก็อยู่มาจนแก่ ลุงแช่มพูดจบแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ แล้วคุณป้าล่ะครับ เป็นคนพื้นที่เหมือนกันหรือเปล่า ป้าเขาไม่ใช่คนที่นี่หรอก เขาอยู่จังหวัดอื่น ที่ไหนเหรอครับ สิบตำรวจธนินถามอย่างออกนอกหน้า จนลุงแช่มหันมามอง เขาจึงรู้สึกตัว และป้านวลก็ยกสำรับกับข้าวมาวางพอดี คำถามนี้จึงไม่มีคำตอบ ตรงหน้าของทุกคนมีไข่เจียวราดอยู่บนข้าวสวยร้อนๆคนละจาน พร้อมกับน้ำพริกและผักต้ม พ่อหนุ่มกินได้ไหมจ๊ะ บ้านป้าก็มีแต่อาหารแบบนี้ ป้านวลถาม ได้ครับ ของชอบผมเลย สิบตำรวจธนินกินอาหารจนเกลี้ยง เสร็จแล้วเขาก็ช่วยยกจานทุกอย่างไปล้าง ซึ่งในตอนที่เดินไป เขาก็พยายามหาเบาะแสที่สงสัย แต่ก็ไม่พบอะไรผิดสังเกต สิบตำรวจโทธนินยกมือไหว้ป้านวลกับลุงแช่ม และขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปยังที่พัก เมื่อไปถึงเขาก็ล้มตัวลงนอน แล้วคิดว่าป้านวลน่าจะเป็นคนเดียวกับในรูป เพราะเขาเห็นว่ามันตรงกันทั้งรูปร่าง และมือที่สั่นเมื่อเขาเอารูปให้ดู อันที่จริงแล้ว ผู้หญิงในรูปไม่ใช่ญาติเขาแต่อย่างใด แต่นั่นคือฆาตกรที่หลบหนีความผิดจากการฆ่าสามีของตัวเองต่างหาก เขาตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะลองไปสืบดูอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเขากลับไปยังหมู่บ้านแห่งเดิม เขาเห็นว่าบ้านของป้านวลยังปิดอยู่ เขาจึงเดินเลยไปยังร้านค้าของป้านีที่อยู่ในตลาด สวัสดีครับคุณป้า ผมช่วยครับ สิบตำรวจโทธนินพาตัวเองเข้าไปช่วย จนลูกค้าได้รับของครบทุกคน ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ป้านีปาดเหงื่อบนใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้ม คุณป้าครับ วันนี้บ้านตรงนั้นไม่เปิดหรอครับ บ้านพี่นวลน่ะเหรอ ป้านีมองตามพลางตอบ เมื่อวานเขาให้ผมหลบฝน เพราะกลับไม่ทัน วันนี้ก็เลยซื้อผลไม้มาฝากเขานะครับ แล้วมีของคุณป้าด้วยนะ สิบตำรวจโทธนินยื่นถุงผลไม้ให้ เดี๋ยวแกคงออกมาแหละ งั้นพ่อหนุ่มเข้าไปนั่งรอที่หน้าบ้านป้าก่อนได้จ๊ะ จำได้ใช่ไหม อ๋อ ในบ้านป้ามีน้ำดื่ม ถ้าหิวก็เข้าไปหยิบได้เลยนะจ๊ะ ป้านีบอกด้วยรอยยิ้มอย่างเคย โอเคครับ ตำรวจหนุ่มเดินไปตามทางเมื่อวาน แล้วก็นั่งลงบนแคร่ไม้หน้าบ้าน เขานั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่ครู่ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงรถเข็นดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เขารีบเดินออกไปรับป้านีอย่างเต็มใจ พ่อหนุ่มพี่นวลเขาออกมาแล้วนะ ป้านีบอกพลางนั่งพัก เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ครับ ผมมีเรื่องอยากถามเพิ่มเติม คุณป้าจำรูปที่ผมให้ดูเมื่อวานได้ไหมครับ คุณป้าว่าในหมู่บ้านนี้มีใครที่พอจะเหมือนไหมสิบตำรวจโทธนินถามตรงๆ ตั้งแต่ที่ป้ามาอยู่ก็ไม่เห็นมีใครเหมือนเลยนะ แต่ก่อนหน้านั้นป้าก็ไม่รู้เสียด้วย ป้านีตอบเสียงเรียบ คุณป้าครับ ถ้าผมจะบอกว่าป้านวลคล้ายกับคนในรูป คุณป้าคิดว่ายังไงครับ ป้านีทำหน้าครุ่นคิด แล้วหันมาสบตากับตำรวจหนุ่ม โอ้ หรือว่าพี่นวลเป็นญาติของพ่อหนุ่ม เออ ครับ สิบตำรวจโทธนินไม่แน่ใจจะบอกเรื่องนี้ดีหรือไม่ แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจไม่บอก งั้นป้าดีใจด้วยนะจ๊ะ รีบไปหาพี่นวลเถอะ ถ้าแกรู้ว่าพ่อหนุ่มเป็นญาติแกคงดีใจ งั้นผมไปก่อนนะครับ สิบตำรวจโทธนินไหว้ลาแล้วก็เดินไปบ้านป้านวล เมื่อไปถึงเขาก็ทักทายลุงแช่มกับป้านวลด้วยไมตรี พร้อมมอบถุงผลไม้ให้ เขาแกล้งถามเรื่องนั้น เรื่องนี้สักครู่ แล้วก็กลับมาเข้าเรื่องที่ตัวเองต้องการ ป้านวลอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ สองปีกว่าแล้วจ้ะ ตั้งแต่พ่อแม่ของป้าเสีย ป้าก็ย้ายมาอยู่กับลุงที่นี่ ถามตรงๆนะครับ คุณป้าไม่เคยเห็นคนในรูปจริงๆเหรอสิบตำรวจโทธนินถามย้ำ ไม่จ้ะ ป้านวลตอบด้วยน้ำเสียงปกติ แต่มือยังสั่น คุณป้าเป็นอะไรไหมครับ ผมเห็นว่ามือของคุณป้าดูสั่นๆ สิบตำรวจโทธนินพูดในสิ่งที่เห็นทันที ป้าเขาเคยรักษาอาการของโรคประสาทน่ะ ทุกวันนี้ก็ยังสั่นอยู่บ้าง ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรร้ายแรง ลุงแช่มตอบแทนป้านวลที่หลกสายตา จากการสังเกตเลยยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าเขาเจอตัวฆาตกรแล้ว คุณป้าครับ ผมขอความร่วมมือไปสถานีตำรวจกับผมหน่อยได้ไหมครับ สิบตำรวจโทธนินเอ่ยถาม แล้วแสดงบัตรเจ้าพนักงาน นี่มันเรื่องอะไรกัน ลุงแช่มโวยวาย ให้ความร่วมมือกับผมเถอะครับ ถ้าไม่ใช่ป้า ผมจะพากลับมาส่งเอง สิบตำรวจโทธนินใช้วิทยุสื่อสาร เรียกให้เพื่อนร่วมงานที่ตามมาสมทบเข้ามารับตัวป้านวล โดยมีลุงแช่มขอตามไปด้วย คนในหมู่บ้านต่างพากันออกมาดูว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครบอกอะไร สิบตำรวจโทธนินสอบสวนป้านวลด้วยตัวเอง ส่วนผู้สอบสวนอีกคนมีความเห็นต่างว่าฆาตกรที่จับมาอาจไม่ใช่ป้านวล เพราะทุกคำถามที่ถามออกไป ป้านวลสามารถตอบได้ทั้งหมด และไม่ตรงกับข้อมูลที่ได้รับ หลังการสอบสวนเสร็จสิ้นลง สิบตำรวจโทธนินยกมือไหว้ขอโทษ และพากลับไปส่งที่หมู่บ้าน สองลุงป้าก็ไม่ได้โกรธอะไร และบอกเล่าให้ชาวบ้านฟังตามความเป็นจริง ภารกิจนี้เป็นครั้งที่สามที่ขวานน้ำเหลียว สิบตำรวจโทธนินถูกต่อว่าจากผู้บังคับบัญชาอย่างหนัก จนต้องถูกถอดจากหน้าที่ในการทำงานนี้ ในคืนนั้นเสียงของฝนที่ตกกระทบหลังคาดังอย่างไม่ขาดสาย แสงไฟภายในบ้านไม้หลังเล็กยังคงเปิดอยู่ป้านีหยิบรูปผู้หญิงอ้วน กล้ามวยผมขึ้นมาจากกล่องไม้ เธอรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคนในรูปที่ตำรวจหนุ่มตามหาคือตัวเธอเอง ไม่มีใครรู้ว่าความจริงแล้ว ชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อจริงของเธอ และที่นี่เป็นเพียงสถานที่เก็บซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้เท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนปานีหรือป้าพิมพ์ได้ใช้ชีวิตกับสามีที่ชื่อลุงสมบัติ ทั้งสองอยู่ด้วยกันมานานหลายสิบปี จนหลายคู่อิจฉา แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของลุงสมบัตินั้นน่ากลัวเกินกว่าคนภายนอกจะได้เห็น ในช่วงกลางวันลุงสมบัติขยันขันแข็ง ชอบอาสาช่วยเหลือผู้อื่น แต่ในเวลากลางคืนเขาจะถูกปีศาจสุราเข้าสิง และเมื่อนั้นป้าพิมพ์คือที่รองรับมือและเท้า แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นรอยฟกช้ำ เพราะป้าพิมพ์มักปกปิดมันไว้ด้วยเสื้อแขนยาว จนคืนหนึ่ง ลุงสมบัติกลับบ้านในสภาพเมาหนักกว่าเคย เขาใช้คำด่าที่รุนแรงขึ้น น้ำหนักมือที่ฟาดตามตัวหนักกว่าเดิม ข้าวของในบ้านพังไม่มีชิ้นดี แต่ป้าพิมพ์นั่งนิ่งราวกับว่าไม่มีความรู้สึก เธอยอมให้ฝ่ามือใหญ่หนานั้นตีจนพอใจ เมื่อลุงสมบัติหลับสนิทป้าพิมพ์เดินไปหยิบมีดทำครัวมาหนึ่งเล่ม มีดในมือของเธอจวงลงยังร่างที่นอนหลับสนิทอย่างไม่ยั้ง ร่างนั้นจึงไม่มีแม้แต่โอกาสร้องขอชีวิต จากนั้นป้าพิมพ์เดินไปทำความสะอาดตัวเองอย่างช้าๆ แล้วเก็บเสื้อผ้าพร้อมกับเงินที่สะสมเอาไว้ออกจากบ้าน โดยไม่หันหลังกลับไปมองมันอีก เธอยอมทิ้งสิ่งที่รักที่สุดไว้เบื้องหลัง ปลายทางของป้าพิมพ์คือจังหวัดแห่งนี้ และวันนั้นเอง เธอก็เจอป้านวลที่มารับลุงแชมที่สถานีรถไฟ น่าแปลกที่คนเจอครั้งแรกจะสามารถเปิดใจคุยกัน เธอสารภาพทุกอย่างที่ทำลงไป และคิดว่าป้านวลจะแจ้งตำรวจ แต่ป้านวลกลับกอดเธอเอาไว้แน่น และพาไปพักที่บ้านไม้ ซึ่งเป็นบ้านหลังเก่าของครอบครัว ในช่วงแรกเธอรู้สึกเครียดและหวาดกลัวจนร่างกายที่เคยอ้วนก็เริ่มผอมลง ป้านวลจึงบอกให้ป้าพิมพ์ทำใจให้สบาย แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเปลี่ยนชื่อ ตั้งแต่นั้นมาป้านีจึงได้มีตัวตนขึ้นมา เธอตัดผมสั้น เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ และใช้เงินเก็บเล็กน้อยที่ติดตัวมา ลงทุนขายข้าวแกง นานวันเข้า อดีตก็ถูกลืมเลือนไป โลกใบนี้มีคนมากมายที่ก่ออาชญากรรมเพราะความโลภ แต่บางคนทำเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว แล้วคุณล่ะ มีสิ่งที่อยากเลือกไหม ขอบคุณที่รับฟัง รายการกระจกซ่อนเงา และขออภัยในการออกเสียงบางคำที่ผิดเพี้ยน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ